ครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาทำการสร้างโปรเจกต์ Angular กันนะครับโอเคนะครับผมก็จะมาเริ่มเลยผมจะมาที่ส่วนของหน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับผมขออนุญาตที่จะพับตัวนี้ลงนะครับ จากนั้นนะครับผมขออนุญาตที่จะทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับคลิกขวานะครับจากนั้นก็ new นะครับ โฟลเดอร์นะครับ จากนั้นก็เป็น video call แล้วกันนะครับ video call นะครับ tutorial แล้วกันนะครับ tutorial มี s แล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะมีหลายตัวนะครับหลาย ไม่ใช่หลายโปรเจกต์นะครับเราจะมีหลายตัวอย่างให้ดูนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการเปิดไอตัวคอนโซลนะครับ เปิดตัวVS Code นะครับเปิด VS Code นะครับไม่ใช่ไอตัวคอนโซลนะครับเปิด VS Code จากนั้นนะครับผมก็จะทำการลากไอตัว Video Call Tutorial เนี่ยไปวางลงไปในนี้นะครับ ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นผมขออนุญาตที่จะเปิดเต็มเลยนะครับเปิดตัวนี้เต็ม ผมจะทำการเปิดตัว Terminal ขึ้นมานะครับเป็น New Terminal เนาะโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการสร้างโปรเจกต์ Angular ในนี้นะครับ สร้างโปรเจกต์ Angular ในนี้นะครับผมก็ทำการ ng นะครับ new นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการ สร้างชื่อโปรเจกต์นะครับผมจะตั้งชื่อว่า front end แล้วกันนะครับ front end เลยนะครับ front แล้วก็ขีด end นะครับตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับกด enter ได้เลยนะครับปึ๊บนะครับขออนุญาตที่จะ ขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ Angular ก็จะถามเรานะครับว่าต้องการใช้ routing ด้วยไหมนะครับเราก็จะทำการบอกว่า yes แล้วกันนะครับคือจะใช้ routing ด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีหน้าหลายหน้านะครับเพราะเราจะทำการ sample ทีละนิดทีละนิดไปจนถึง sample เป็นวิดีโอคอลแบบจริงๆจังๆนะครับ กด Y ไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเลือกนะครับว่าเราจะใช้ CSS style เนี่ยแบบไหนนะครับผมก็จะเลือกเป็น SCSS นะครับเพราะว่ามันยืดหยุ่นกว่า CSS แบบธรรมดานะครับกด enter ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็รอให้ฝั่งของทาง Angular เนี่ยนะครับเขาทำการติดตั้งแล้วก็ install package ที่จำเป็นของตัว Angular ให้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับทำไมผมต้องทำการสร้างโฟลเดอร์ออกมา เป็นคำว่า front end นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมี ส่วนของการเชื่อมต่อกับ WebSocket นะครับซึ่งก็จะเป็น Node.js นะครับเราก็เลยจะต้องมีการสร้างโฟลเดอร์เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งตอนนี้นะครับเราก็เลยต้องทำการสร้างโฟลเดอร์ไว้แค่ตัวเดียวนะครับคือ front end นะครับเดี๋ยวจะมีโฟลเดอร์ back end ตามหลังมาอยู่นะครับแต่รอไปดูตามวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรารอ install package กันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะ pause วิดีโอก่อนเพื่อที่จะรอให้ package มันเสร็จนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ก็ วิดีโอไอตัว install ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขออนุญาตที่จะ CLS นะครับ เพื่อทำการเคลียร์ข้อมูลออกไปนะครับ เราก็เข้ามาดูข้างในนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตที่จะ exit นะครับ ปิด terminal ไปก่อนนะครับ จากนั้นผมคลิกเข้ามาข้างในนะครับ คลิกมาที่ src นะครับ ก่อนอื่นผมจะคลิกขวาที่ front end นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบการรันดูก่อนนะครับ ว่ามันรันได้หรือเปล่านะครับ คลิกขวา จากนั้นก็ open integrated terminal ตัวนี้นะครับปั๊บนะครับ จากนั้นมันก็จะเข้าไปที่โฟลเดอร์ front end นะครับ แล้วเราจะทำการ ng serve มันนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูข้างในนะครับ มีประมาณนี้นะครับโฟลเดอร์ app นะครับ หลักๆที่เราจะใช้ก็คือโฟลเดอร์ app นะครับ เราก็จะทำการ ng นะครับ serve นั่นเองนะครับ กด enter ไปเลยนะครับปึ๊บนะครับ จากนั้นก็ Angular จะถามนะครับว่าเขาต้องการจะให้เราอ่านตัว private policy นะครับ แล้วก็ถามเรื่องของเราต้องการจะ setting นะครับ เรื่องของไอตัว analyze นะครับ analytics ของทาง Angular ไหมนะครับ ผมขออนุญาตที่จะกดเป็นจะแชร์ข้อมูลหรือเปล่านะครับ ผมก็กด no แล้วกันนะครับ แชร์ให้เขาพัฒนาต่อไปเนาะคุณจะเจ็ดอะไรก็ได้นะครับ คือเราต่อให้เราจะกด Y หรือกด N นะครับ มันก็จะผ่านไปอยู่ดีนะครับนะซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปศึกษาที่เว็บ Angular ตัวนี้นะครับทีนี้นะครับเราทำการรัน Angular เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ารันเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะบอกว่า Angular Live Develop Server is listening on localhost port 4002 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการ copy นะครับ เพื่อทำการเอาไปเปิดเนาะปึ๊บนะครับ หรือว่าเราทำการ follow คลิกเลยนะครับ คลิกกด control นะครับ แล้วก็กดคลิกนะครับ มันก็จะไปที่ Angular นะครับ ตอนนี้นะครับตัว Project Angular ของเราก็รันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Front End Run Testing นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการอยากจะแก้แล้วครับ ผมลองสลับจอนะครับ แล้วลองแก้ดูซินะครับ ผมขออนุญาตที่จะลงหน่อยนะครับ ผมก็จะมาทำการลองแก้ดูซิ สมมุติว่าผมจะแก้ตัวแปรใหม่นะครับ เป็น front end นะครับ สังเกตว่านี่เป็นคำว่า front end นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นคำว่า 555 ดูคีเซฟดูนะครับปุ๊บนะครับนะครับ ก็เป็น 555 แล้วนะครับ Ctrl Z กลับแล้วกันนะครับ เป็น front end เฉยๆนะครับ โอเคนะครับ ในการสร้างไอ้ตัว Project Angular ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันในวิดีโอถัดไปครับผม สวัสดีครับ